เสียงลมคำราม
คุณลามนะครับ
ครับผม
คุณปางเจ็ดก็กำลังจะ
<laughs> นี่มันบ้านไอ้แป๊กนี่หว่า
มานะครับ
เยี่ยมชมบ้านแป๊กกันนะครับ โอ้โห น้ำท่วมทะเล
เอาละค่ะ
ไปขโมยกระบองเพชรแป๊กก่อน
กูไม่กล้าเข้าเลยทีเดียวเรียกว่าไหลมาจากต้นไม้เลยเดียว ทักทายแป๊บ
เอา เอามาหนึ่งบล็อก
โอ้โห ต่อไปเราจะไป
ตอน ได้จ้า
ข้างหลังบ้านของบ้านเรานะครับ ตรงกลาง
นะ
นั่นคือ
ที่สมควรนะ
บ้านที่หลังบ้านเรา
อ่ะ
บ้านอะไรแป๊ก
ไปบ้าน
อยู่ที่เกาะเห็ดแดง
นี่นี่บ้านจิฟฟี่ครับเพิ่งสร้างกัน
นี่ค่ะมันก็อยู่ที่เกาะเห็ดแดงเราจะเข้า
สองอันอันล็อกมันก็จะค่อยๆหดแปลงไปเรื่อย
จะเข้าไปหาอะไรกินนะ มีงานปาร์ตี้เค้กนะฮะ
ไอ้คุณเห็ด
อีหมู
คุณ
มึงขึ้นมาดาดฟ้ากูทำไมเนี่ยฮะหมู อย่ามาเล่นน้ำ
คุณลาน
เห็นบ้านแป๊กอยู่ไกลๆ
เห็ด ไปไหนกันเนี่
โดดไปเลยลูกพี่
ย
ๆไปอยู่ในบ้าน
ไหนดูสิ
ไม่มาช่วยกันเก็บอ้อยเลยนะครับ
แวบโอ้
ไม่เป็นไรเก็บเองได้
เอ้ยว่าแต่นายมาทำอะไรเนี่ย
ใจร้ายจุงเบย
ไอหมูน้อย ถ้านายโดนย่างนายคงจะอร่อยน่าดู
รามหมู
โอ้หมูลุยไฟ
รามบอกว่า ถ้าไป ย่าง
หมูย่างเกาหลีนะฮะโดดไปลูกพี่
นายจะอร่อยไหม
มันไม่ตายโอ้โหสัตว์
ขอปัน นะครับ ไม่อร่อยครับ
เอาอีกทีนึงแบะ
อันนี้รับ
ตอนนี้นะครับ
เจนสัมผัสได้
แล
เราจะต้องแยกกันไปนะครับ
มันต้องมีสักทางที่ไปได้ไอ้ทางที่เราต้องไป แยกกันไปไหม
ไม่แยกกูไม่แยก
ขณะนี้ เราเจอ
กูไม่แยก
เออ ไป
แมงมุมนะครับ
อ้าเหี้ยสเกล แม่งมาไงวะ ไอ้เหี้ย โอ้โห
ท่านอำนวย
เจ้
ตะโกนแล้วแบบอืม
ใครบอกไม่มีวะ
มานาน
นี่ไง เต็มเต็มหน้า โอ้โห เสียงสกายแหลก เต็มเต็มเลย ตกใจหมดแม่งเอ้ย
จะโดนติดพิษไปยังไงก็ไม่ทราบ
แต่แล้ว
เป็นแค่สี่เหลี่ยมแท้ๆ
เอ้ย
เอาซะกูตกใจ
ไม่ต้องทำอะไร
ไหนตะเกียวยังไม่เห็นเลย
แม่ง
นั่นนะหนูเห็นสไปเดอร์ครับ
ตีตายไปแล้วอยู่ข้างหลังอ่ะเดี๋ยวเก็บฐานแป๊บ
นั่นเลย